และแล้วนะครับ เกมที่เราเฝ้ารอคอยก็มาแล้วนะครับ Abyss นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่ารอกันมาอย่างนมนานนะครับเฮ้ย อะไรเอ่ย เอ้ยเอ้ย มีปลาหมึกครับ โอ้โห ลากเราลงน้ำเฉยเลย ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ กินปลาตั้งนาน วันนี้โดนปลากินซะแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นี่ว่า ไอ้หนู แกยังไม่ตายนะลุกขึ้นมาก่อนที่นี่นะ คืออบิสแต่ดูท่าแล้วนายน่ะอยู่ไม่รอดหรอกฉะนั้นฉันจะให้ของนายมาก่อนเลยแล้วกันนะ ก็รับนี่ไปนะครับจะให้ปืนขวดกับนายไปก่อนแล้วกันนะ อืม ตามด้วยนี่เลย เป็นอืมบ้านนายน่าจะเรียกว่าถังออกซิเจนนะ น่าจะใช่ มันทำจากไม้นะหาได้แค่นี้แหละ เอาละหลังจากนั้นน่ะก็หยิบสองอย่างที่ฉันให้ไปขึ้นมา แล้วก็เวลาปลาให้ฉันดูหน่อยแล้วกันนะ โอ้โดนจับมาเหมือนกันเหรอเรนโบว์ทีเฮดนะคนไทยชัวร์นี้ <laughs> อยู่ดีมันก็ลากเราลงมานะครับ แล้วก็ให้เราไปจับปลาเฉยเลยนะครับ <laughs> เอ้ยผมไม่ได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้ ตอนแรกกะว่าจะมาเปิดคลิปดีๆแหละ แต่ว่า <laughs> มันขึ้นมาเลยนะครับ cutscene มันขึ้นมาเลยก็ต้องแบบว่า the show must go on อยู่แล้วนะ เออ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Abyss นะครับ เกมที่ใครหลายคนเฝ้ารอคอยนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ เออณบัดนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันแล้วนะ เอาล่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ รู้สึกเหมือนว่าเมื่อกี้มันจะให้เราออกไปหาปลานะครับอุ้ยมันมีเหมือนโดมเลยครับตรงนี้รู้สึกเหมือนว่าเราจะเกิดมานะครับในบ่อ Kraken เหรอมันมีโดมนะครับมันเหมือนแบบเรื่องสปอนบ๊อบอะไอที่กระรอกมันอยู่ครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะเอาละออกไปหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เราอยู่กันในโลกของ Abyss แล้วครับเราอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับตอนนี้มันกำลังสอนแล้วนะครับว่าถ้าเราอยู่ใต้น้ำนะครับออกซิเจนมันจะหมดเรื่อยๆนะครับต่อไปนะมันจะแนะนำค่าน้ำหนักนะครับก็คือตอนนี้เราบรรจุได้ห้ากิโลนะครับคือถ้าแบบว่ามันใกล้เต็มหรือมันเต็มอ่ะมันจะเดินไม่ได้นะครับจะช้าลงฟิลๆนะครับต่อมานะครับมันจะให้เราหยิบอาวุธขึ้นมานะครับเป็นเอ่อปืนขวดนะครับดูเหมือนว่าจะให้เรายิงปลานะ อุ้ยนี่ไงอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรครับอ๋อคลิกเหมือนของ The Force เลยอันนี้โอ้โหให้หลอดเต็มครับนี่ได้แล้วนะครับปลานะครับบูทังนะครับมันให้เราจับสามตัวเหรออันนี้มาเลยมายากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ดีไอเหลืองนั่นโดนก่อนเลยไอเหลืองนั่นโดนก่อนเลยไอเหลืองนั่นโดนก่อนเลยจับครับจับเยอะครับเยอะเยอะกับไอเหลืองอือหือยากเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปนะมันให้เราขึ้นแล้วขึ้นไงนี่กด E up อ๋อกด E นะครับกด E ลอยขึ้นอ๋อบังคับแบบนี้นี่เอง โถ่เอ้ยเอาล่ะดูเหมือนว่ามันจะให้เราไปคุยกับตัวเดิมนะที่จับเราลงมาเฮีย <laughs> ขอเคลียร์หน่อยดิจับลงมาทำไมเนี่ยคือตกปลาอยู่ดีๆคือเรื่องสงสารหรือว่ายังไง <laughs> เห็นผมตกปลากากหน่อยไม่ได้เลยนะครับเอาผมลงมาเฉยนะครับต้องการอะไรเหรอหนุ่มน้อยเออคือผมต้องการมาขายเอ้ยไม่ใช่ครับคุณเป็นใครครับพูดอายุก่อนเลยฉันน่ะชื่อ Kraken แล้วก็ฉันน่ะชอบปลามากๆเลยแกเข้าใจใช่ไหมชอบปลาใช่ไหมครับงั้นก็เอาขายขายเลยแล้วกันนะเอาอันนี้ไปครับอืม อันนี้เป็นไงครับ โอ้ ใช่เลย เอาไปเลยสิบบาทคำนี้อร่อยมากเลยแหละ ถ้ามีก็บอกฉันได้นะ อ๋อ จริงๆมีครับ งั้นเอาไปให้หมดเลยแล้วกันนะ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายพนม ขอบใจมาก เอาละฉันจะสอนแกแล้วกันนะ ไหนๆแกก็เอาปลาอร่อยๆมาให้ฉันแล้วฉันจะสอนแกอยู่ใต้ข้างล่างนี่เลยกันนะ โอ้ยเร็วถามผมสักคำหรือยังว่าผมอยากอยู่อ่ะ เออเอาเถอะนะอยู่ไปเถอะ ไหนๆก็ลงมาแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะให้เรามาซื้อปืนนะครับ อันนี้นะครับ มาซื้อปืน starter gun นะครับ อันนี้มันมี cooldown อยู่ที่ สองจุดหก นะครับ damage สิบห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ control เนาะ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ นี่ได้ไปแล้วนะครับ ปืนอันแรกของเรานะครับ starter gun นะครับ นี่กดใส่ไปครับ ใส่เลยปืนนะครับ starter gun นะครับ มันให้เราไปซื้อถังออกซิเจนนะครับ ก็มีออกซิเจนอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ดำลึกได้ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ speed ยี่สิบ นะครับ แล้วก็บรรจุได้ สิบ กิโลเหรอ เออ เอาเลย นี่ครับ ได้ไปแล้วทุกโอทูบนะครับ อันนี้ระบบเผ่าครับ มันให้เรามาสุ่มเผ่าแฮะ สุ่มเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ตอนนี้เราน่าจะไม่มีเผ่าอยู่นะครับ ก็สุ่มไปเลย มา ได้เป็นไร ขอดีๆ ขอดีๆ โอ้ย <laughs> ได้เผาขี้นะครับ โอ้โห ภูมินะครับ ได้เผาขี้เฉยเลยแล้ว โอ้ดูดิ เหม็นมากนะครับ โอ้โห ลุง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ชอบขี้นะครับเมื่อกี้ โดนลงปาก Kraken ได้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบกินนะครับ น่า <laughs> จะเหม็นนะครับ โอ้โห เออคุณมี quest ให้ผมทำหรือเปล่าครับ เมื่อกี้อ่ะฉันให้แกไปเรียนรู้ basic แล้ว ต่อจากนี้นะมันคือของจริง พร้อมหรือยังล่ะพ่อหนุ่ม ฉันจะให้แกไปหาปลาการ์ตูนหนึ่งตัวนะ แล้วก็ปลาสีน้ำเงินสองตัว แล้วก็ปลาถังอีกสองตัวนะครับ โอเคครับ เร็วๆล่ะ ตอนนี้หิวมาก โอ้ย ตอนนี้เราเป็นขี้ <laughs> ไม่ชอบเลยอ่ะ ดูดิ เป็นขี้นะครับ มีแบบเอฟเฟกต์เหม็นด้วยครับ โอ้โห มันเป็นมลพิษต่อน้ำมากเลยนะครับ เฉยเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ มันให้เรามาจับปลาสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราเยอะก่อนนะครับ ปลาตัวนี้โดนแน่ไอ้น้องจับแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ให้เรามาจับตัวนี้ด้วยนะครับ โอ้ย ตอนนี้แบบว่าเราจับได้เร็วขึ้นมากเลยครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนปืนของเขาดีจริง นี่ได้แล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับ ปลาสีเหลือง ตอนนี้ปลาสีน้ำเงินครบแล้วนะครับปลาสีเหลือง อย่าขัดขืนดีกว่านะ หยุดเถิด เรียบร้อยนะครับ แล้วตัวต่อไปมันให้เราไปจับปลาการ์ตูนนะครับ น่าจะเป็นตัวนั้นนะ น่าจะนีโม่นี่ได้แล้วนะครับปลานีโม่เยอะยากนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ โอ้ย มันบอกว่าถังออกซิเจนเราจะหมดแล้วครับ ตอนนี้ต้องรีบกลับเข้าไปนะครับ นี่กลับมาแล้ว ไม่ได้แดก อ่ะ มาส่ง quest ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วครับพี่ อุ้ย เยี่ยมไปเลยพ่อหนุ่ม แกเรื่องมันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนี่หว่า แต่ว่าเมื่อกี้นะมันแค่ warm up เท่านั้นแหละ ฉันนะมี quest ใหม่ให้แก สนใจหรือเปล่าล่ะ มันจัดมาเลยครับพี่ชาย ต่อไปนะมันจะเป็นงานที่ยากขึ้นนะ แกพร้อมหรือยังล่ะ ต่อไปฉันจะให้แกลงไปลึกขึ้นนะ ให้ไปจับ pufferfish หนึ่งตัว แล้วก็ปลาการ์ตูนสามตัว แล้วก็ซื้อ beginner gun ด้วยนะ แล้วกลับมาใหม่ในตอนที่แกเสร็จแล้วแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวเราขายปลาก่อนเลยนะครับ นี่ได้มา ห้าสิบหก บาทนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สองร้อย สองร้อยสามสิบหก แล้วนะ ดูเหมือนว่าตังค์จะไม่พอนะครับ ตอนนี้มันใช้ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ช่างมันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปจับปลาปลากระเป้าปะ puffer นี่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ปลาการ์ตูนสามตัวนะครับ แม่นๆแม่นแม่นนี่ไง เฮ้ย มีอันนี้ด้วยครับ กล่องสมบัติอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรากดจับก่อน นี่ได้แล้วนะครับ กล่องสมบัตินี่ได้แล้วนะหนึ่งตัว ได้อันนี้มาด้วยนะครับ มอสซี่นะครับ เฮ้ย มีตัวทองทองนะครับ อันนี้ ตัวอะไรไม่รู้นะครับ ผู้ยิงไม่ได้วะ อุ้ยเฮ้ยมี damage ด้วยครับโอ้ยแต่จิบจิบหายแล้วต้องกลับก่อนนะครับตอนนี้ออกซิเจนหมดนะครับตัวอะไรไม่รู้นะครับปลาสีทองทองนะครับปูดาว โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะโดนพิษครับโอ้ยไอ้นี่ไงที่เราต้องมาจับแต่แป๊บนึงนะขอยิงอันนี้ก่อนเอ้ย <laughs> ยังไม่ยังไม่ตายอีกแป๊บนึงออกซิเจนจะหมดอืมอ้าวตายเลย <laughs> ตายเฉยนะครับวันนี้ตายแล้วจับไม่ได้เลยเหรอจับได้ไหมเนี่ยได้วะไม่ได้นะครับมันบอกว่าปลาตัวนี้หนักเกินไปนะครับ แปดจุดสี่ กิโลนะอุ้ยอันนี้ก็ต้องยิงเหมือนกันนะครับได้แล้วไอ้น้องจะไปไหน อุ้ยตายเลยนะครับตายแล้วจับได้ไหมเนี่ยโอ้จับได้นะครับตกใจหมดนึกว่าจับไม่ได้แล้วนี่ไอปลาแซลมอนนะครับ angelic salmon นะครับปลาเทวดานะครับอุ้ยน่าจะขายได้หลายอยู่นะอุ้ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับได้เยอะมากอ่ะเดี๋ยวซื้อปืนใหม่เลยแล้วกันนะนี่ซื้อมาเลย beginner กันนะครับเก่งขึ้นเล็กน้อยนะครับโอ้ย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 เออ <laughs> เปิดมาแล้วก็ตายแล้วนะครับโอ้โหมันบอกว่าเราจมน้ำนะครับนั่นแหละแล้วเราจะเสียปลา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแฮะไม่เห็นจะเสียเลยหรือมันไม่มีให้เสียวะนึกว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะปลาปลากระเป้าตัวนี้ต้องตั้งใจจับดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยว quest จะไม่เสร็จเอานะครับโอ้โห นี่เอ้ยหวังว่านะ หวังว่านะ ไม่สนใจแล้วครับของสมบัติอะไรนะครับไม่เอาแล้วครับอืมได้เถอะโอ้โหได้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับไปส่ง quest เลยเก่งเหมือนกันนี่ว่าเราเนี่ยฉันจะให้ของกับแกแล้วกันนะไหนๆแกก็ฝีมือใช้ได้อยู่อะเฮ้ยมันให้อันนี้เรามานะครับอะไรวะเนี่ยเป็นเหมือนเออ small oxygen tube นะครับมันให้เราเติมเหรออันนี้คือเออที่เติมออกซิเจนไหมอาจจะใช่นะโอ้พี่ quest พี่มันโคตรกระจอกเลยเอามาอีก quest ดิต่อไปฉันจะให้แกไปจับปลาที่มันเก่งขึ้นแล้วกันนะเมื่อกี้มันก็มีแค่ปลาแบบกระจอกกระจอกอะมันไม่ขนามือแกอีกต่อไปแล้วแหละต่อไปอะฉันจะให้แกจับปลาแซลมอนหนึ่งนะเออปลาปลากระเป้าสองแล้วก็ให้แกไปซื้อของเพิ่มด้วยและอย่างที่สามนะฉันจะให้แกไปทำ artifact นะโดย artifact นะครับสามารถหาของ craft ได้นะก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกล่องสมบัติที่แกไปได้มานั่นแหละสองอันนั่นแหละเอาไปใส่ให้เออแม่มดคนนั้นเลยแล้วเขาจะบอกวิธีกับแกนะยินดีต้อนรับนักดำน้ำแกถือสมบัติอยู่บ้างหรือเปล่าล่ะเออก็ก็ถืออยู่นะครับเอาล่ะขอฉันดูหน่อยได้หรือไม่เอาไปเลยครับสองอันโอ้มันใช้ได้เลยแหละงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันทำ artifact ให้ฟรีแล้วกันนะก็เดี๋ยวสองนาทีค่อยมาเอาเจ๊มาครับเจ๊เดี๋ยวมาเอาต่อไปมันให้เรามาซื้อ normal tube ด้วยนะให้เรามาซื้ออันนี้นะครับสี่ร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่ามีไม่พอนะครับ อันนี้ไปจับปลาก่อนนะครับมันให้เรามาจับปลาแซลมอนนะครับตัวไหนคือปลาแซลมอนตัวนี้แหละ ใช่ไหมอย่าขวางครับขอตัวเดียวถามว่ารู้ได้ยังไงเหรอฉันจับแกไปแล้วหนึ่งตัวยังไงล่ะ <laughs> ไอตัวตรงท้องนั่นแหละปลาแซลมอนว่านอนสอนง่ายของ่ายๆนะครับนี่ไงได้แล้วนะครับอุ้ย ได้กล้วยมาด้วยนะครับกล้วยน่าจะเป็น artifact ปะไม่แน่ใจนะครับเจอแล้วนะครับปลาปลากระเป้าตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ครับกด X ก่อนนะครับเมื่อกี้ยิงปลาโดยใช้เหตุนะครับเสียชีวิตเลยนะครับปลานิโม่ตัวนั้นนะครับ ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจมาอยู่กับพี่ซะดีๆไอ้หนูเฮ้ยซื้อถังออกซิเจนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะครับ normal เอ่อ normal tube นะครับแล้วก็ใส่เลยจะได้ดำน้ำได้นานๆหน่อยในนี้มีกล่องสมบัติไหมไม่มีนะครับไม่มีก็ไม่เอาไม่มีนะครับตัวนี้ก็ไม่มีกล่องสมบัติอยู่ไหนวะ ตัวไหนมีอ่ะ สมบัตินี่มันหายากจริงๆนะครับเอ้ยนี่ไงข้างล่างนะครับ ขอกล่องก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ขนามือหรอกนะ Kraken เอาไปเลยครับ quest เอ้ยดูเหมือนว่าแกจะหาของที่ฉันให้ไปเจอหมดแล้วสินะโอ้ใช้ได้นี่ว่ามันก็เร็วอยู่พอสมควรนะเนี่ยฉันจะให้ตังค์แกไปใช้เล่นๆแล้วกันนะมันให้เรามาหกร้อยนะเมื่อกี้งั้นพี่เอา quest ใหม่มาเลยดีกว่าอืมแกรู้จักสมบัติหรือเปล่าล่ะมันในนั้นมันมีพวกทองแล้วก็ของต่างๆนะแต่ถ้าแกโชคดีก็อาจจะเจอของที่มันมีค่ามากๆนะแกไปหาปลามาให้ฉันก่อนแล้วกันนะก็เป็นพวกเออ lionfish หนึ่งตัวปลาปักเป้าสองตัวแล้วก็แซลมอนสามตัวแล้วก็ซื้อ advanced gun ไปด้วยล่ะอย่าลืมนะนี่ไง advanced gun นะโอ้ยพันกว่าบาทเลยนะ น่าต้องไปหาปลาก่อนนะครับตัวไหนที่ชื่อว่าปลาปักกระเป้าตัวไหนที่ชื่อว่าปลาสิงโตตัวนั้นนะเปล่าเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วไอ้น้องอืมโดนแล้วเอ้ยปลาปักกระเป้าอย่ายุ่ง โอ้ยโอ้โหมันโฉบเรานะครับรักเพื่อนเหรอโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ออกซิเจนเราจะหมดตัวแล้วครับโอ้โหอย่าบอกนะว่าเออเรียบร้อยแต่ว่าศพเราเข้าไปแล้วนะ จะไม่พลาดบ่อยๆถึงจะพลาดเยอะไปหน่อยต้องหาดีๆนะเมื่อกี้มันมีตัวมายุ่งกับเรานะครับทำให้เราแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่มีผิดนะครับ สี่ทีนะครับโอ้โหถึกเหมือนกันนะเนี่ย อืมห้าทีครับหกทีได้แล้วโอ้โห จับโคตรยาก ไอ้น้องเมื่อกี้จับยากมากนะครับ โหน่าจะต้องยิงให้เลือดมันน้อยก่อนนะถึงจะจับง่ายขึ้นนะเมื่อกี้อุ้ยก่อนนะครับมันบอกว่าปืนเรามันต้องเก่งกว่านี้นะครับต้องจับตัวเล็กๆสินะโหเมื่อกี้เมื่อกี้แซลมอนหนังเหนียวมากนะครับกล่องสมบัติเรื่องเล็กครับไอปลาปลากระเป้าก่อนนะครับอันนี้เรื่องใหญ่ครับลืมเลยนะครับลืมมาตั้งนานนะครับลืมแจกโค้ดให้ทุกคนเลยนะครับเอาเป็นว่าโค้ดตอนนี้มีโค้ดเดียวนะครับคือโค้ดนี้แหละครับ release นะครับก็มากดรับกันได้นะใส่ไปนะครับเราก็จะได้เออถังออกซิเจนนะครับแล้วก็ speed potion หนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะได้เพชรด้วยนะเมื่อกี้ถ้าเราได้เพชรมาแล้วนะครับเราน่าจะสุ่มเผ่าได้หนึ่งทีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสุ่มเผ่ากันเลยแล้วกันนะเพราะผมไม่อยากเป็นขี้เลยนะเป็นอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ขี้นะครับสาธุเก้าเก้านะครับขอให้ได้อะไรดีๆนะไปเลยขอดีๆเอ้ยได้ Angler Fish นะครับบวกแปด cast นะครับไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะความเร็วหรือเปล่า ศูนย์จุดสอง cooldown นะครับ damage เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันบอกว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้แบบว่าปลาสองเท่าเหรอไม่แน่ใจนะครับถ้าลงไปในที่มืดๆนะครับไอแสงบนหัวเรามันจะเรืองแสงเหรอไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใครรู้บอกด้วยนะครับทำไมกลายเป็นปลาแล้วต้องใส่หมวกอีกอะหายใจไม่ได้เหรอโอ้แย่เลยนะครับแบบนี้เป็นปลาแท้ๆขอจับก่อนได้ไหมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ถังออกซิเจนหน่อยขอสูดหน่อยนี่ไงถังออกซิเจนนะครับโอ้โห มีประโยชน์จริงๆนะครับไอ้ถังนี่โอ้โหสู้มือมากสู้มือมาก สู้มือมากตัวนี้ได้แล้วไม่ขนามือพี่หรอกเนี่ยมันสี่สิบหกบาทนะครับน่าจะพออยู่อะซื้อเลยอันนี้ damage เพิ่มมาเป็นสี่สิบเลยนะ advance นี่เอาเลยขอบใจหลายๆพี่ครับผมเสร็จ quest พี่แล้วครับผมซื้อของตามที่พี่บอกเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าซื้อไปทำไมเหมือนกันนะในอนาคตนะแกได้ใช้อยู่แล้วแหละไม่ต้องบนหรอกนี่คือค่าตอบแทนของแกนะอุ้ยมันให้นี่เรามาด้วยครับไอ้ที่มันเติมออกซิเจนนะครับแล้วก็ตังแปดร้อยนะครับภารกิจต่อไปมาเลยดีกว่านะอืมดูเหมือนว่าตอนนี้นะของในตัวแกมันจะแข็งแกร่งมากเลยนะแกจำที่ฉันบอกได้หรือเปล่าที่ฉันให้ไปหาหีบสมบัตินะก็ไปหามาด้วยนะแล้วก็ให้ไปหาเออปลามาฮิมาฮิด้วย ปลาชื่อแปลกๆนะครับ แล้วก็เออ lionfish สี่ตัวนะครับ แล้วก็หาเออสมบัติสองชิ้นนะครับ อันนี้ยากอยู่นะ นี่มันให้มันสอนเราไปหาสมบัตินะครับ แต่ว่าเราเปิดไปแล้วนะครับ นี่เปล่าไอ้เขียวนี่ นี่ไง มาฮินะครับ ปลาเขียวนะครับ จับง่ายอยู่นะครับ ปลามาฮิ อืม แต่ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ อุ้ย มีหีบสมบัติอยู่ตรงนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เอ้ย เปิดได้ว่ะ โอ้ my god สมบัติฟรีนะครับ น้องมายิ้มให้พี่ แบบนี้ก็เสร็จพี่สิครับ อย่ามาว่ายน้ำใกล้ๆแค่นั้นแหละใช่ไหมทำ artifact ใช่ปะใช่ครับ มันให้เรามาถลุงของด้วยครับดูเหมือนว่าเราจะได้ artifact มา สามชิ้นครับ อันนี้อุ้ย อันนี้นะครับเป็นขนนกนะครับเพิ่ม speed แต่ว่าลด damage นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกล้วยนะครับกล้วยเพิ่ม speed นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยครับแล้วก็เป็นดาวนะครับดาวเพิ่มออกซิเจนหกนะกล้วยแล้วกันนะครับเอ้ยนี่ไงพอใส่ artifact นะมันจะวนรอบตัวเราแบบนี้นะครับโอ้ยได้ของมานะนาฬิกาทราย quest พี่ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลยแหละท่านไม่คิดเลยว่าแกจะทำได้นะ ฉะนั้นฉันจะให้เออกุญแจ Kraken กับแกแล้วกันนะ เอาไปทำอะไรครับกุญแจ Kraken เดี๋ยวแกก็รู้เองแหละ พอถึงเวลา ก่อนที่แกจะได้รู้มัน แกไปทำภารกิจให้ฉันอีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะ ให้ไปฆ่าปลาบาราคูด้าหนึ่งตัว มาฮิมาฮิสามนะครับ แล้วก็เอออะไรวะเนี่ย craft ของอ่ะสามชิ้นนะครับ แล้วก็ให้ไปหาหีบสมบัติอีกสองอันเหรอ ขอให้โชคดี นี่น่าจะเป็น quest สุดท้ายของแกแล้วล่ะ งั้นเจ๊เอาไปเลย เจ๊ทำ artifact รอเลยเอาไปสามอันพอนะครับเปลืองตังค์ถลุงไปเลยเจ๊ เดี๋ยวมาเอาแล้วล่ะ มันให้เราไปหาอะไรวะ มาฮิมาฮิ อุ้ยได้แล้วมาฮิ อุ้ย อันนี้หรือเปล่าเหรอเอ้ย ไอตัวนี้แหละครับ น่าจะใช่นะ เพราะมันมีอยู่ตัวเดียวแล้วครับแถวๆนี้ นี่ไง บาราคูด้านะครับ นี่ไง บาราคูด้านะครับ ระดับ epic กันนะ อุ้ย ออกซิเจนจะหมดนะครับ ขออนุญาตเติมก่อน อุ้ย เจอแล้วครับ กล่องสมบัตินะครับ อยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหม ก็อยู่ไกลอยู่นะ นี่ลงมาแล้วหีบสมบัติของเรา เอ้ย ตอนนี้ออกซิเจนลดไวมากเลยครับ เพราะว่ามันมันลึกเกินไปนะครับ โอ้เฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ตอนนี้มันลึกเกินไปนะครับ ออกซิเจนมันลดระบายมากเลยครับ ขออนุญาตสูดสูดก่อน สูดออกซิเจนก่อนนะครับ ดิ่งหัวขึ้นเลย ตายแล้ว <laughs> สูดออกซิเจนเลย อันตรายจริงๆนะครับ อย่าลืมดูออกซิเจนกันด้วยนะครับโอ้ยได้มาสองร้อยครับ แล้วก็ดูเหมือนภารกิจสุดท้ายมันจะให้เราไปหาเออ ปลาปลากระเป้านะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ปลานะครับ มันคือเออ tube นะครับ ลืมอ่านนะครับ อ่านไม่จบนะครับไม่ได้เราไปซื้ออันนั้นนะครับ เห็นไหมไอ้บ่อนั่นอ่ะ ไอ้ปลาปลากระเป้าที่มันเป็นเครื่องขี่นะครับ นี่ไง นี่นะครับ ออกซิเจนมันเพิ่มมาถึงหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับ แล้วก็ลงลึกได้สูงสุดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยเหรอ เออกี้เราลงได้นิดเดียวเองนะครับ บรรทุกได้เจ็ดสิบกิโล อันนี้แหละที่ต้องการนะครับ ซื้อไปเลย ขนหน้าแข้งร่วงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคุ้มนะครับ ครบแล้ว quest แกทำภารกิจสุดท้ายของฉันสำเร็จอย่างนั้นเหรอมันไม่มีแล้วต้องคุยกันแล้วแหละ ขอให้โชคดี หลังจากนี้ก็ระวังตัวด้วยล่ะ ในทะเลมันค่อนข้างจะร้ายกาจ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าภารกิจของ Kraken มันจะหมดแล้วนะครับ นี่ต้องซื้อไหมเนี่ย คืออะไรเนี่ย อันนี้อะไรเรดาร์เหรอ เรดาร์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเหรอ ซื้อมาก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้คืออะไร อุ้ย นี่มีบอกเลือดบอกไอ้นี่เลยครับ บอกชื่อบอกเลือดเลยครับ โอ้โห เรดาร์ โอ้โห นี่ บอกชื่อบอกเลือดบอกทุกอย่างเลยครับ โอ้ลุงงี้ซื้อตั้งนานแล้ว ไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะ วันนี้น่าจะหอมปากหอมคอแล้วครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยสวัสดีไปเลยครับบ๊ายบาย เออ สนุกดีฮะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นกันใหม่นะครับ น่าจะมีอนิเมะรีเวอร์แซลขั้นก่อนนะเออ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสนุกดี